สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับมาพบกับบ้านสวนออนซอน channel เช่นเคยนะครับวันนี้ก็ทางสวนมีความดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับก็มีลูกค้าเดินทางจากจังหวัดชัยภูมินะครับขับรถมาตั้งแต่ตีห้านะครับ มาถึงเราสิบโมงนะครับนำทีมโดยคุณพ่อเสือนะครับแล้วก็คุณพี่สาวท่านนี้ครับแล้วก็คุณพ่อนะครับ เดินทางมาไกลมากนะครับ ทางสวนก็ตื้นตันใจเป็นอย่างยิ่งนะครับขนาดลูกแจ้งลูกค้าไปแล้วว่ายังไม่มีเห็ดออกนะครับแต่ลูกค้าก็อยากจะมาชมสวนอยากมาเห็นบรรยากาศจริงๆนะครับความร่มรื่นของสวนนะครับ ทางสวนก็ได้มีการอธิบายให้ลูกค้าฟังโดยละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางการคิดนะครับวิธีการปลูกระยะห่างเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ วิธีการลงน้ำเชื้อในต้นกล้ายังไงนะครับ ก่อนที่จะลงปลูกให้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วหรือว่าต้นกล้าที่ลงไปแล้วต้องการหยอดน้ำเชื้อเพิ่มทำยังไงนะครับ แล้วก็ต้นไม้ที่โตแล้ววิธีการขุดหาระบบรากและทำการปลูกแบบออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นยังไงนะครับ ก็ได้มีการอธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับตอนนี้แฟนผมก็อธิบายถึงนะครับการลงน้ำเชื้อในต้นกล้านะครับ แนวทางการปลูกทำยังไงนะครับแล้วก็ให้รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็เลยหันมาเห็นระยะการปลูกนะครับของอีกสวนหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็มีการคุยกันนะครับว่าเออเราปลูกแบบนี้นะครับผลที่จะตอบรับเป็นแบบนี้นะครับลูกค้าก็รับฟังนะครับ ตอนนี้ลูกค้าหันมาถามปัญหาของสวนน้องสาวนะครับที่ด้านหลังเนี่ยฮะ ก็คือปลูกระยะห่างสี่คูณสองเมตรนะครับแต่ว่ามันมีหญ้าขึ้นรกรุงรังนะครับ ก็ได้มีการอธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับถึงข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีก็คือหนึ่งต้นไม้ระยะห่างทำให้ต้นไม้โตเร็วเนื่องจากเขาไม่แย่งอาหารกันมากนะครับแต่ข้อเสียก็คือจะมีหญ้าปกคลุมเยอะต้องทำการถักถางกันบ่อยนะครับ ก็แจ้งให้ลูกค้ารับทราบโดยคร่าวๆนะครับ แล้วก็ลูกค้าได้มีการซื้อต้นกล้ากลับไปนะครับแล้วก็ซื้อน้ำเชื้อกลับไปด้วยนะครับทางสวนเราดีใจกับ คุณพ่อเสือแล้วก็คุณตาแล้วก็คุณพี่สาวด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับเดินทางมาจากอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับทางบ้านสวนออนซอนของเราก็ยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งครับที่มีลูกค้ามาเยี่ยมชมนะครับ
เราเราดูตรงที่มันเยอะที่สุดเพื่อเราหวังผลนะหวังผลมันเพราะตรงนี้มันเป็นต้นน้อย
อื
นี่เห็นไหมแม่รากมันเดินฝั่งนี้ครับ
ครับ
เห็นไหม
อืมอืม
เห็นไหมขนาดว่าต้นไม้ อายุ เท่ากันเนี่ยแต่ว่าต้นนี้มันน้อยรากมันยังเดินอยู่แค่นี้เลยแม่
อืม ค่ะ
อืม
แต่แม่ดูฝั่งนี้มุยไทยฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่มีเลยแม่ดูสิ
อืม
เห็นไหมครับไม่มี
อืม
มันไม่มีรากแต่รากเขาเดินฝั่งนี้
ไม่ต้องเทใช่ไหม
เทครับแม่เราขุดให้เจอแบบนี้ก่อนนี่ฮะ
อืม
อ๋อ
นี่ให้เราเจอระบบรากแบบนี้ก่อนนี่คือเจอระบบรากแล้ว
ถ้าต้นใหญ่ ต้นใหญ่เท่านี้ล่ะ
อ่าถ้าต้นใหญ่เท่านี้ก็ประมาณขวดหนึ่งครับใส่ขวดหนึ่ง
อืม
อืม
แต่ว่าของลูกเนี่ยก็คือจะผสมน้ำก่อน
ขุดขุดแบบนี้เหมือนกัน
ใช่เหมือนกันเหมือนอย่างเงี้ย
ขุดขุดขุดอ้อมหรือหรือว่าขุดเป็นหลุมนี้
ไม่พ่อผุดแค่นี้เจอแค่นี้พ่อเอาแค่นี้พอ
อ๋อโอเคเลย
อืม
นี่พ่อไม่ต้องไปเยอะนี่ถ้าพ่อเจออย่างเงี้ย
อ่าเทลงเลย
เออเออ
เทลงเลย
หนึ่งขวด
ใช่ถ้าเป็นต้นใหญ่แต่ถ้าต้นขนาดเนี้ย
อ่า
ก็ก็เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่าน้ำเชื้อผมมันหนึ่งขวดเอาไปผสมกับน้ำสามลิตรออกมาแล้วจะได้ทั้งหมดเป็นหกขวด
อืม อืม
หกขวดเนี่ยเราเทเลยต้นละขวดก็คือต้นขนาดเนี้ย
ขวดนี่คือ
อืมอืม
ได้หกต้น
ขวดโค้ก
อืม
ขวดโค้ก
ไม่ใช่ครับขวดเดี๋ยวผมเอาน้ำเชื้อมาให้ดู
ขวดนั่นละขวดน้ำเชื่อเพื่อนนั่น
อืม
อ่า
ละ
เนี่ยครับนี่เราเราเจอรากเราเจอระบบรากอย่างนี้แล้วพ่อไม่ต้องขุดแล้วพ่อขุดแค่นี้
อืม
อืม
แล้วก็เทรากลงไปเลย แล้วเสร็จ
อืม
พอเท
แล้วก็ก็กบ
กบอืม
ใช่แต่ถ้าพ่อพ่อมีปุ๋ยคอกก็เอาปุ๋ยคอกมาหว่านข้างบนหน่อยก็ได้ให้มันเป็นปุ๋ยให้มันกิน
อืม จ้ะ
ไม่ต้องหวานหนาใช่ไหม
ไม่ต้องหว่านหนาครับหว่านบริเวณรอบโคนต้นแค่
อืม
ค่ะ
นั้นเอง ของผมอ่ะ
ใต้ใต้ทรงพุ่มนี่ต้องไม่มีพวก
ให้มันเป็นอาหาร
ใต้ทรงพุ่มจะเป็นขนาดนี้ครับ
วัชพืช
อืม
อืม
แต่ถ้าใต้ทรงพุ่มผมรับประกันเลยไม่เจอ ไม่มี
อืม
เดี๋ยวลองดูต้นเล็กก็ได้เดี๋ยวผมไปเคยขุดของน้องสาวให้ดูต้นเล็ก
อืม ไม่เจราก
ไม่เจอล่ะเออ
ไม่
อืมรากถอน
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
คือ
เนี่ย
ลูกไม่เป็นไร
คือมันมันเสียเวลาขุดคุณพ่อ
เออเข้าใจอยู่เข้าใจ
อืม เอาใกล้ๆเลยเนาะ
ได้ลูกบอกให้ละเอียดเลยเพราะลูกอยากให้คนปลูกให้มันออก
อืม ต้องต้องดายหญ้าให้มันให้มัน
อัน
ครับหลังจากที่ลูกค้าได้ข้อได้ทราบข้อมูลนะครับโดยละเอียดแล้วนะครับลูกค้าก็มีการสอบถามเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ว่าระยะการปลูกมีผลไหมนะครับและอีกแปลงหนึ่งทำไมมีหญ้าขึ้นนะครับก็ได้อธิบายให้ลูกค้าฟังไปแล้วนะครับถึงสาเหตุนะครับที่มีหญ้าขึ้นนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องบ้านสวนออนซอนด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับลาไปก่อนครับ